สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกหมายเขื่อนลำปาวซิตี้นะครับ มื้อนี้ก็ฮอดปั๊ม ปตท.กระนวนแล้วครับพี่น้อง แต่งของ ของก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ เต็มรถอาญาแล้ว คลิปนี้บ่ได้นอนคืนครับพี่น้อง ไปกลับ ไปเช้าเย็นกลับนะครับ คือจ่องแพเคซี่ไว้กาเดียวนะครับ เขื่อนลำปาว เดี๋ยวก็สิเดินทางต่อครับพี่น้อง เดินทางต่อ ตอนนี้แวะเซเว่น หาตุนอาหารครับ พวกเครื่องดงเครื่องดื่มครับ แล้วเขาก็สิเดินทางต่อครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างอึมครึมครับ ช่วงนี้เป็นเวลาตี 5 แล้ว ตี 5 กว่าๆ แล้ว ตี 5 กว่าเนี่ย ก็บ่ได้แจ้งมาในบรรยากาศสิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็สิเดินทางต่อไปเจอกันหน้าหมายครับพี่น้อง
โอ้ย เรื่องของไปอายุค่า
ไปแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณจักโล ประมาณ 4 โล บอส
เอาเหยื่อเบ็ดมาไหมเนี่ย
พี่น้อง บ่ได้เอามาเลย อ๋อ คลองซอยนี่เต็ม น้ำเต็มเลยพี่น้องครับ บัดนี้ใกล้แล้วครับ ประมาณอีก 4 กิโล โอ้ย มันท่วมนาเขาพี่น้องเอ้ย พูดนะ ทางเขื่อนลำปาวเฮา ก่อนเข้าหมาย 4 กิโลครับ หมายท่าเรือนะครับ ทีมงานเฮาสิไปลง มื้อนี้มานำกันสามทหารครับ หนีงานมาครับ ทีมงานหนีงาน <laughs> หนีงานมา บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมครับ พายุจะเข้าครับพี่น้อง แล้วไปลุ้นกันว่า ฟ้าดงพายุนี่มันเป็นได มันเป็นตามีโตวะครับ ทีมงานก็คือมาตั้งใจมาก็สู้บ่ถอยครับ สู้บ่ถอยกันครับทริปนี้ หลังจากที่บ่ได้ออกหมายลำปาวจักเดือน ว้า 4-5 เดือน 6 เดือนหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกครับทีมงานมา อยู่บ้านก็ฟังแต่ข่าวครับ ส่วนมากก็เล่นปลากดครับ ฤดูกาลน้ำหลากนี่เล่นปลากดนะครับ เริ่มเข้า
เกิดอาการคาวขึ้นมาแล้วครับ ชั่วโมงนี้ อยากกินเนื้อไหมแล้ว
อยากกินปลาเก็ดแล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องดันด้นมาครับ
เออ คาวกัน เกิดการคาว ครับ เกิดขึ้นแล้วครับชั่วโมงนี้
โอ้ โอ้ย ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดบรรยากาศหน้าหมายแล้วครับ เขื่อนลำปาวนะครับพี่น้อง เนี่ย ระดับน้ำเขื่อนลำปาวค่อนข้างที่จะสูงครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอครับ รอไตมารับขึ้นแพครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ มื้อนี้ก็อึมครึมอยู่ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง จากที่ขี่ผ่านมาครับฝนตกน่าจะช่วงตี 3ตี 4ครับผ่านมาช่วงฮอดหมายแล้วครับ หมายนี้เขาเอื้นว่าหมายรั้วขาวเขื่อนลำปาวนะครับ บ้านท่าเรือครับพี่น้องท่าเรือ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับโอ้โห ดีๆครับ เดี๋ยว รอไตแล้วก็ประมาณ2 โมงครับโหลดของลงครับโหลดของลงขึ้นแพครับพี่น้องเดี๋ยวตามไปรุ่นกัน พาไปลงแต่เช้าแน่จังหน่อย
เวลาหน่อย
มีเวลาหน่อยครับมีเวลาหน่อยมื้อนี้มือเดียวเต็มเต็มครับพี่น้อง น้ำเขื่อนลำปาวก็สูงแห้งสูงกว่าปีที่แล้วครับสูงกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วฮอดแต่เนาะไตเนาะ แม่นบ่ คือเฮามาบ่ถึงช่วงซื่อ
มาช่วงมันพอท่านได้ขึ้น
อืม
มาช่วงมัน 60%
แต่ว่าแนวโน้มขึ้นเรื่อยๆอยู่นี่ขึ้นตลอด ครับ ไปครับพี่น้อง เข้าหมายกัน ไปว่าไกลครับอีกประมาณ
100 เมตร
100 เมตร น้ำกำลังสวยแล้วครับพี่น้องนี่คุณครับแพ พี่น้องสังเกต
แค่สาม
ขวามือ แพสามห้อฟังคุณคือพี่ นะฟังนี่ดิ
ข้างบน
โอ้แพทางคุณ
แค่ก่อน
แต่ว่ามันเข้าใกล้เป้าหมายมันอยู่ดิ แพสามมันจะอยู่ริมเป้าหมายมัน เหี้ยรั่วอยู่พี่เนาะ <laughs> จนว่าเห็นไปหัวพี่น้องเอ้ย จัง เอาสวัสดีครับพี่น้อง เป็นทางการแล้วขึ้นแพแล้วเรียบร้อยครับเซตอุปกรณ์ครับเตรียมตัวลงครับปั้นแรก แพเคซี่ครับ แพเคซี่นะครับอยู่หมาย ท่าเรือครับบ้านท่าเรือรั้วขาวครับพี่น้อง เดี๋ยวเม็ดแรก บ่าวเล็กสิบ่ได้เสียงเม็ดโฟมนะครับเนาะรอเบิ่งว่าป่ายังไม่ตีมา ไปปั้นแรก ตีไกลไว้
บอกว่าพอตีก็สุดกับ ต้องไปดีหัวที่ ว่า
ตีหาระยะก่อน
โน่นออกไปทางซ้ายเยอะๆนู่นจะมันตีเบียดมาทางขวาอีกอยู่
ซ้ายยังไงก็หน้าตรงอยู่นี่
บอกออกไปหาแข้งมันคือออกไปหาแข้ง
นี่ละก็ขวดแทงมือนี่ละ
บีบมาบีบมา ต้องมาก่อนนะ
มาก่อนเดี๋ยวตีบีบให้ตัวเองตีกันไม่ได้
ไปเดือดอย่าไปแค่ไป
นี่แหละผมว่ากินหัวสุดเลยเนี่ย
เสียงออกไปนิดหน่อยเลยต้นมันนะต้นตรงนี้ โอ้คันนี้เขาก็ไปทางนู้นเองเขาเก็บไปเรื่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้โอ้ ตีแมตช์แรกก็โดนแล้วพี่น้อง
ๆปาล์มกินจะตุ่มเข้ามาหา
หาลงปลาก้อนหาลงปลา กดลงไปกดแห้งๆ กดคอย
ตายแล้วตุ้มติ้งไปตกใส่มัน เบิ่งพี่น้องรุ่นกันตัวแรกมันตายยังเนี่ย โอ้ยว่าแต่นั่นเลยครับ ระเบิดสองเลยครับ พี่น้องเอ้ยบาทนี่ บันเทิงเลยนะครับบาทนี่ สองเลยครับ <laughs>
จะปล่อยออกมา
หัวกันเด้อ อยู่บ่อยู่ ดีใจมันอยู่เถอะ
ดูดิ
เอาแม่เอาแม่ กดยับเลย เงี้ยแก๊สเลย คือว่า
คนเงียบ
ปลาสร้อยเหรอ
สองตัว
ตัวเดียวปลาสร้อยแรงดี
แดกเลย
ปลาสร้อยแรงดี
ใส่ทุกคนเลย
นี่ถ่ายฟรีไปเลย
ลูกหมูไหม
ลอกวิ่งเลยอะ
ปลาสร้อยเด้อส่วนทั้งนั้น เอาแล้วพี่น้อง พายุมาแล้วพี่น้องเอ้ยพูดอะ ลมก็แห้งครับพี่น้องกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับทีมงานเฮา เอ้ยสุดยอด หลบฝนก่อน โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย กลายเป็นผู้ประสบภัยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกครับ พี่น้องเบิ่งต่อ ได้ปลานิล ซ้ำฝ่ามือตัวหนึ่งครับพี่น้องนอกนั้นมีแต่ปลาเกครับปลาสอยครับพี่น้อง ช่วงเช้าก็จะกวดจัดจังหน่อย เลย ลงมาอีกแล้ว อยู่ไหน ดีใจไหม
กลางมัน
ที่นี่เดี๋ยว
บอกชื่อกู
นี่ครับเมนูเที่ยงเฮามื้อนี้ก็มียำปลากระป๋องแล้วก็ขัวไข่ครับพี่น้องว่าสิทอดแล้วก็เลยเป็นขัว นี่ครับ กับน้ำซุปร้อนๆครับพี่น้องพักยกก่อน นะครับ ปลากระลุ่นกันไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ก็ ทีมงานเข่าตัวนึงปลานิลตัวนึงใส่ประมาณ 8-9 ขีดเลยครับพี่น้องใส่งามๆ แล้วก็ ปลาเล็กก็ได้ปลากาดำตัวนึงใส่ประมาณ7 ขีด8 ขีดนะครับพี่น้อง บรรยากาศ ก็ อยู่อึมครึมอึมครึมเหมือนพายุคือเก่าล่ะ หน้าทางข้างเพิ่นก็ได้ปลานิลตัวนึงครับ คือสอง ก็สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวพักกินข้าวแล้วก็สิลุยต่อช่วงบ่ายครับ เอาไหมดูแล้ว เบาก็ได้เบาได้เบา โอ้ปลาเลย มันใส่ปลายมันใส่ปลายมัน บักเก้
ถูกมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่น้อยนะมึงว่า
โอ้ยติดกันบ่หน่อยอ่ะเป็นละนาวเลยล่ะ
ปล่อยหาติดตรงนั้น
พาดอยู่ต้องพื้นเนาะ ยาวสั้นๆเลยสเมน
เอ้ยมันหมูมันหลบอีแตงได้อยู่นี่หว่า
ผ่านไปครึ่งวัน หลังจากหลบฝน เศร้า รอบเศร้า ลมมาแห้งแล้วก็ฝนมาช่วงนึงแล้วก็ลมอีก จังเลยครับพี่น้องมื้อนี้มาถึงมือครับ ปลานิลเบาเล็กก็เพิ่งจะได้2 ตัวครับเพราะก็มีปลาเกปลาตะเพียนครับ ประมาณนั้น นิลใส่บ่ใหญ่ครับซ้ำฝ่ามือนี่แหละประมาณ5 ขีดนี่4-5 ขีดนี่เนาะ ปลาโบก็มีแพร่ทั้งคางเขาแล้วครับตัวนึง แพร่ทั้งคางเขาแล้วตัวนึงใส่โล่เลยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับมัน ตาม อุปสรรคครับมื้อนี้มันรู้สึกว่าพายุเข้าครับมื้อนี้ แต่ลมนี่หมดมือครับ เป้าเล็กได้ไล่ตะกั่ว30กรัม40กรัมเข้าไปครับ เพราะว่า20กรัมนี่บ่ได้เลย เหงื่อกิ้งคอรอคอรอคอรอจังซี่เลย ขั้นบ่นิ่งครับ ไปน้ำล่ม เอ็น10ปอนด์ขนาดเอ็น10ปอนด์ก็ยังไปน้ำล่มเนี่ยเอ็น10ปอนด์ก็ได้ ยังครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไป ลุ้นกันต่อ ครับไปดูกันไปครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ครับ หาตัวยากอยู่ปลานิลเลย
เจ้าถิ่นมันขึ้นอยู่มันกลับแล้ว
อาการบ่ดีมันก็กลับเลย ใช่ครับ มันบ่ได้ซีเรียสเลยว่าติ ครับ ส่งผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นิลสามชะโดหนึ่งครับพี่น้องปลาเกกะมังตะเพียน สุดยอดสุดยอดเอาเดี๋ยวบอกเอาขึ้นนะ ถ่ายไปนะ ถ่ายน้ำมัน เดี๋ยว จบทริปนี้แหละครับเดี๋ยวรอไต่มารับแล้วก็สิ ส่งผลงานครับพี่น้องมาเอาเบิ่งผลงาน ออกกระไรครับเพราะว่ากระช่างขาดครับพี่น้อง พูดอ่ะ
สิมีปลาบ่ล่ะ
ไม่ มันมีป่าบ่ มึงพี่น้อง มีป่าบ่ มีป่าบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับ ท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานกินตกเที่ยวนะครับแล้วก็เหยื่อชิปขนุนนะครับฝากไว้นะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวสีออกว่างจำหน่ายเดี๋ยวนี้ เร็วๆนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สุขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด